สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดู จั่นอินทผลัมนะครับ พอดีเดินดู เจอจั่นแตกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ลักษณะของจั่นที่แตก จะเป็นยังไงนะครับ ไปเลยครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ต้น ตัวผู้นะครับที่ได้จากการเพาะเมล็ดนะครับ โดยเพาะจากเมล็ดของพันธุ์บาฮี ที่เห็นก็มีสองจั่นท่านผู้ชม นะครับ จั่นนี้ก็ แตกออกมา เริ่มจะมีผึ้งมาตอม นะครับ เห็นอยู่สองจั่นนะครับจั่นหนึ่งยังไม่แตก ถ้าดูใกล้ๆท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมี ลักษณะการแตกของเกสรตัวผู้ก็คือ กลีบของเกสรจะบานออกอย่างนี้นะครับ ที่เห็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆครับ เกสรตัวผู้ก็จะบานออกแบบนี้ นะครับ แต่ก็มีบางอันที่ เกสรยังไม่แตกออกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือ ตัวเกสรยังไม่แตก นะครับถ้าเราบีบมันก็จะแตกออกเอง เราใช้มือบีบดูเนี่ยนะครับ จันนี้ก็ เกสรยังไม่แตกทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะครับเกสรตัวผู้ยังไม่บานออกทั้งหมด แต่ก็ เปลือกหุ้มเกสรแตกแล้วนะครับ เกสรตัวผู้จะมีกลิ่นหอมนะครับท่านผู้ชม หอมอ่อนๆ จะล่อพวกแมลง มาตอม แต่เนื่องจากว่า เหมือนกับผึ้งยังไม่ทันได้กินนะครับ ผึ้งยังไม่ทันได้กิน ยังไม่มีผึ้งเข้ามาตอม ถ้าสายๆหน่อยก็จะเยอะเลยล่ะครับ วันนี้เราจะตัดเอา เกสรตัวผู้นี้ไป เคาะเอาละอองเกสร เก็บไว้สำหรับที่จะ เอาไว้ผสมนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ที่สวนเนี่ย ต้น ที่เป็นตัวเมียเนี่ยนะครับยังไม่แตกยังไม่เห็น เกสรตัวเมียยังไม่ออกตัวผู้จะออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเกสรกันครับ เรามาเก็บ เดี๋ยวเรามาเก็บ เกสรตัวผู้กันท่านผู้ชม จะตัดออกไปทั้งจั่นเลยนะครับ ละอองเกสรจะ คลุ้งเลยครับเวลาที่เรา จับตรงจั่น ครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับนี่ครับจะเห็นละอองของเกสรเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ละอองขาวๆนะครับ เป็นละอองเกสรตัวผู้นะครับ ที่เราเห็น ขาวๆเนี่ยนะครับเหมือนแป้งท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูเกสรข้างในกันครับท่านผู้ชม ตรงกาบก็จะมีละอองเกสรอยู่นะครับข้างใน จะตัดเอา ลองเกสรแยกออกเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับ ตัดแยกออก ละอองจะฟุ้งเลยครับท่านผู้ชม ละอองตัวผู้ เกสรตัวผู้ ก็เดี๋ยวเราจะไปเคาะเอาเกสรละอองเกสรขาวๆนะครับ แบบนี้ เกสรละอองของเกสรขาวๆที่เป็นฝุ่นๆนะครับ เอาไว้ที่จะไว้ผสมนะครับ แต่ว่า จะต้อง ผึ่งเอาไว้ให้แห้งนะครับไม่ให้มีความชื้นนะครับท่านผู้ชม ไม่ให้มีความชื้น ต้องผึ่งเอาไว้ให้แห้ง ถ้าแห้งดีแล้วเนี่ยเราก็ สามารถที่จะเก็บ ใส่ตู้เย็นได้เก็บใส่ถุง แต่ว่าอันนี้เราจะผึ่งไว้ก่อนนะครับ ให้ละอองเกสรที่ยังไม่แตกแตกนะครับ เราจะเก็บไว้ประมาณนี้ก่อน ถ้าเราตากเอาไว้อย่างนี้ ไม่ให้มีความชื้นถ้าเราเก็บก็จะไม่มีเชื้อรานะครับแต่ถ้าเราเก็บในขณะที่มีความชื้นเนี่ย เกสรก็จะมีเชื้อรา เราผึ่งเอาไว้เนี่ยให้แห้งแล้วก็มาขยี้ ใช้นิ้วขยี้ตรงเกสรนะครับใช้มือขยี้เนี่ยนะครับตัวเกสรก็จะแตกอันที่เกสรตัวผู้ยังไม่บานนี่นะครับ เราใช้นิ้วใช้มือ ขยี้ได้นะครับก็จะแตกออก ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นจั่นตัวผู้ เพิ่งจะเห็น แตกขึ้นมา นี่ยังไม่ได้ตัดหนามเลยครับ ต้นนี้จะ ลักษณะจั่นก็จะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะครับ จั่นตัวผู้ที่ออกมามันจะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละต้นท่านผู้ชม เท่าที่ผมสังเกตเห็นในสวนของตัวเองนี่แหละครับ บางต้นก็จะ จั่นใหญ่มาก อวบบางต้นก็จะจั่นเล็ก อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะจั่นใหญ่อวบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ลักษณะต้นก็ไม่เหมือนกันท่านผู้ชม ต้นนี้ก็จะ หนามจะใหญ่เป็นพิเศษเลย เท่าที่สังเกตนะครับ ลักษณะหนามเนี่ย จะบอกถึงลักษณะจั่นเหมือนกันนะครับ คือหนามใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้เนี่ยนะครับลักษณะจั่นก็จะใหญ่แล้วก็อวบเหมือนกัน เหมือนกับ ว่าอินทผลัมแต่ละต้นเนี่ย ที่เกิดจากต้นเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่ แตกต่างกันไปในแต่ละต้นนะครับ แต่ถ้าเนื้อเยื่อก็จะเหมือนกัน ทุกต้นนะครับ ถึงจะเป็นเพาะจากเมล็ดของพันธุ์เดียวกันเนี่ยนะครับ บอกได้ถึงความแตกต่างทางพันธุกรรม ของพืชนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า ต้นอินทผลัมที่เป็นเนื้อเยื่ออย่างต้นนี้นะครับยังไม่ออกจันทร์ ก็ต้นใหญ่ ที่ว่าสมบูรณ์ มาดูว่าจะปีนี้จะออกจันทร์ไหมนะครับเพราะว่า ก็ได้ใส่ ปุ๋ยเปิดตาดอกไปแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะออกนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเพาะจาก เป็นต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับพันธุ์บาฮี ก็มีอยู่หลายต้นนะครับที่ยังไม่ออกจันทร์ สำหรับต้นที่เป็นต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะออก จันทร์ให้เห็นในปีนี้นะครับ มีร่องรอยของด้วงแรดกัดนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาตามดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมพาชมสวน แล้วก็พาดู เกสรตัวผู้นะครับ ในคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปดีๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ